สวัสดีทุกคนด้วยครับ กลับมากับ Acapital อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับแอดมินโอโปวิจิการช็อปครับผม
ครับสวัสดีครั
อ่าวันนี้เรามาเล่น
บ
Free Fight กันในชุดอ่าเรียกว่าล่าสุดของ Buddyfight ชุด
ใช่ S U B ศูนย์สาม
S U B ศูนย์สาม นะครับอ่าอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
นะ เป็นดาบญี่ปุ่นนะอสูรคมดาบนะ
อ่า
ก็บัดดี้เป็นตัวนี้นะ
อันนี้ตัวใหม่ตัวเก่า
ในตัวนี่ภาคตั้งแต่ เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สาม เนาะ
เอ็กซ์ บี ที ศูนย์สาม
อ่า
โอเค ตอนนี้เดี๋ยว combo จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
ก็การ์ดที่เป็นหลังขาวจะจะแทนใบนี้นะ
โอเค
อ่า
นะครับการ์ดที่เป็นหลังขาวเป็นลูก Buddyfight ลาย Buddyfight นะ
อ่า
จะเป็นแทนแบบนี้นะ โอเค
โอเค
จับอันนี้เป็นแจ็คไนท์นะครับ
ไหน
แจ็คไนท์นะ
อ่ะอันนี้ตัดก่อนก็ได้
ได้ได้ได้ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ศูนย์สามนี้ออกมาเยอะนะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะ
เอาไปจัดเล่นกับอะไร
จะไปเล่นยังไงนะ เออ
โอเค
นี่ ครับ อืม
ไป
ออกไป
เอาชุบ
ฮึบฮึบนะทางผมเป็นคนเริ่มก่อน
อืม
draw อืม อืมอย่างนี้เลย อืม ชาร์จ draw โอเค ได้ครับ
โอเค
Dragon Arm Factory สามารถทิ้ง Dragon Arm จากมือเพื่อจั่วการ์ดสองใบ
อ่า
Dragon Arm จากมือนะ ทิ้งครับเป็นคนนี้ครับ J Holder
อืม อืม
นะครับ ทิ้งจั่วสอง
เจโฮเดอร์บอกว่าอะไรอ่ะ
J Holder บอกว่าถ้าเข้า soul หัก life หนึ่งเพื่อเอาการ์ดอีกใบหนึ่งใบอื่นอะที่ไม่ใช่ตัวเองขึ้นมือได้จากใน
อ๋อ
soul นะ
อ๋อ
ใช่ เพราะงั้นมันก็เป็นอีกหนึ่ง เทคนิคที่หยิบลอสขึ้นมาได้
อ๋อ อ๋อก็ต้องรอยังอยู่ในโซ
อ่า แต่เราต้องอยู่ใน soul
อ๋อ
ใช่ เราก็ต้องปั่น combo ดีๆ โอเค อันนั้น อืมเด็กแห่งอย่างนี้เป็นยังไงวะ สรุปกันยืนกลางไว้กันพอครับ
อืม อ่า
Star Dragoner Dimension E
อืม
นะครับ พออีกตัวเซน่านะครับ
อืม
ตัวนี้เป็นของแดนสวรรค์
อ่า
นะครับคอร์ไนท์
เอาไหนได้ตัวหนึ่ง
คอร์ไนท์นะครับ skill คนนี้ครับ การเข้า soul ได้จั่วหนึ่ง
อืม
อืม ลงคนนี้ครับ มันบอกว่า อ่าเดี๋ยวรูเลอร์นะพอต้องรูเลอร์บอกว่าถ้ามี
อืม
soul ใบหนึ่งนะ ก็ได้ชาร์จจั่ว
อ่า
โอเค เอาละ อืม
มันตีได้ไรเหรอ
ตีได้ life ครับผม
อืมโอเค
ตีได้ life ผมไล่ครับ Star Believer ทอโซ ได้ life สองจั่ว
อืม
โอเค อืม อืม คอคนนี้ มีร่อนทีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี คอคนนี้คนใหม่
โอเค โอเค
แล้วก็ คอเป็นคนนี้ อ่ะแจ็คไนท์คนนี้
อืม
โบทไซด์ไป คนนี้บอกว่าคอจากมือเกรดลด
อืมอ่า
อ่าลด ลดหนึ่งเกรดเท่ากับไม่ต้องจ่ายนะ อันนี้ oversize ไปสองใบเมื่อกี้ เอาเข้าไม่ได้ เอาเป็นคนนี้เข้า
อืม
เป็นแจ็คไนท์ดากอนเนอร์นะครับใช้นิ่งแจ็คไนท์โอเทิร์น
โอเค โอเค
คนนี้คนใหม่เห็นได้จั่วนะครับ
ได้จ้ะ อืม
อืม ก็จะเล่นเปลืองๆนิดนึง นะครับ อ่ะ คอทับอีกใบหนึ่ง
โอเค
เอาเป็น buddy call ครับ จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็เอา soul หนึ่งใบ เข้า soul ไปนะ อืม เอาคนนี้เข้าได้ไหมทันไหมเมื่อกี้โอสายไม่ทันใช่ไหมออกไปก่อน
ไม่ทันไม่ทัน
เนาะงั้นเอาเป็น เอาเป็นคนนี้แล้วกัน เข้า soul ไป
อืม
นะครับนี่จ่าย gauge หนึ่ง อืม
เพราะมันเป็นคอคอร์สเนอะไม่ทัน
มันเป็น call cost ใช่ โอเค
อืม
ตีแล้วครับ
ดีเลยครับ
สาม critical
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
counter ครับ สามารถ call แจ็คไนท์จากใน drop ได้ call เป็น
มันต้องคอใน turn ตัวเองหรือว่า turn
ใช่ call ได้ turn ตัวเองครับ
อ๋อ turn ศัตรู call ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วจ่ายหนึ่ง gauge นะ แล้วได้ soul หนึ่งชิงคนนี้ไป
เอาได้โซนหนึ่งจากจากนี้เลยเหรอ
อ่านี่จากคนนี้
อ๋ออันนี้ไม่ไม่
โดยจ่าย call cost
อ๋อจ่าย call cost ใช่ไหม
ครับผม ใช่เมื่อมาจากหลุมตัวนี้มันลด
อ๋อ
cost ไม่ได้ ผ่าน turn ครับ
อ๋อ โอเค ก็
มียิง over turn หนึ่งครั้ง
อ่า
มี soul สามใบ
ชาร์จ ชาร์จ
เด็กด่านั้น
ชาร์จแอนด์ดอ นินด็อก
อุ๊ยเฮ้ย
เอาไป
นินด็อก คนนี้มี skill อะไรนะครับ
จะเอานินด็อกจากกอง
อุ้ย
เข้า gauge
กี่ใบก็ได้
ได้หมดกี่ใบก็ได้หรือว่าจะขึ้นมือกี่ใบก็ได้
อุ้ย แต่เป็น text auto ใช่ไหม เป็นเทคเมื่อลงสนาม
ใช่ใช่เมื่อลงสนาม
แต่ถ้าโดนยิงก็จะไม่เกิด
จะไม่เกิด
เหมือนล่อเลยวะ <laughs> เหมือนล่อเลย โอ้โหเขาต้องมีอะไรอ่ะ เอาไปไปไปไหลไปก่อน
โอเค ให้นินด็อกใช้เล่น หนึ่งดินด็อก
ในชุดใหม่เนี่ยรู้สึกจะมีอะไรนะ
สองนินด็อก
มีอีกตัวนึงหรือเปล่ากาแคทอ่ะไอ้กาแคทอ่ะที่ของคาตานะที่มันเอาได้เหมือนกันอ่ะ
สามนินด็อก อืม
มาเล่นคู่กันเลยไอ้นี่สี่ตัวนู่นสี่ตัว
ใช่ เอานินด็อกออกจากกองไปก่อน
โอเค รีดกองนะ
ปึ๊บ เข้าเกียร์ให้หมดเลย
อุ้ย มีอะไรในใจหรือเปล่า แบบนี้
อ่ะตัวเลียว
ตัวนี้มันทำอะไรนะ
เปิดสามหาอะไรก็ได้ ขึ้นมือ
ให้ยิงยิง
เออ
over turn ครับ over turn
โอเค อ่าอันนี้ถือว่ายังไม่ได้คอนะถือว่า
อ่า ก็คือยกเลิกการใช้การ์ด
โอเค
แต่การ์ดที่มาจากความสามารถยกเลิกไม่ได้นะครับ
โอเค งานเลี้ยงของรายราย
อุ้ย
เปิดสาม
ไม่มีขัดแล้วครับ
เอาแต่ monster อย่างเดียวสอง
อุ้ย
สามเอาแต่ monster อย่างเดียว
แล้ว monster สองใบ
ได้ monster ใบเดียวขึ้นมือ
โอเค
monster ใบเดียวขึ้นมือ
โอเคครับ เมื่อกี้ถือว่าเป็นการ call ไหมนับเป็นการ call ไหม
ยกเลิกการ call ไม่ได้นับหรือว่าใช่ป่ะแต่ว่ามันมันยกเลิกการ
อ๋อก็คือไม่นับใช่ไหม
call นี่
ยกเลิกการ์ด
เออมันไม่ได้ call นี่มันสามารถ call ได้แต่ว่ามันไม่ได้ call เออเขารอยอที่ใส่เราอีก
อ๋อโอเค ใช่
อืม อ๋อ เสียงของดาบ
อุ้ยเซต
เออเซตบอกว่าอสูรคมดาบจะลดลงเกรดหนึ่ง
อ๋อจากมือเหรอ
ใช่ใช่
โอเค
แล้วก็ทิ้งดาบญี่ปุ่นในมือเราหนึ่งใบเพื่อ เปิดเปิดสามใบนำดาบญี่ปุ่น
อ๋อ
ขึ้นมือได้
ทิ้งหนึ่งใบ
ใช่
เปิดสามใบเอาขึ้นมือโอ้โหเวทเซตของเก่านะ
ใช่ อืม อันนี้ก่อนจ่ายเกรดหนึ่ง
โอเคอุ้ย
ได้โซนหนึ่ง
อ่า
อ่านี่ใช้ใช้นี้
โอเค
นักหลบซ่อนถอดโซ ได้ ได้ หนึ่งเกรดและจั่วสอง
โอเค
หนึ่งเกรด และจั่วสอง
เกียร์สอง
อืม ใช้อันนี้เสียงของดาบ
โอเค
ทิ้งดาบญี่ปุ่นหนึ่งใบในมือ
โอเค
แล้วก็เปิดสามใบบนสุดของกอง
เอออันนี้ oversize ป่ะ
อ๋ออันนี้ว่าใส่
สามหนึ่ง โอเค
เพื่อได้ดาบญี่ปุ่นมาสองใบ
ได้ดาบญี่ปุ่นสองใบ
โอเคดาบญี่ปุ่นสองใบ
โอเค
นี่ดาบญี่ปุ่นสองใบ
วิดาบ
อันนี้ใช้อีกรอบหนึ่งใช้ใช้ตัวนี้
โอเค เป็นแอคใช่ไหม
เป็นแอค ทิ้ง ทิ้งดาบญี่ปุ่นหนึ่งใบ ได้เกียรติได้จั่ว
อ๋อ นี่ skill ไม่ once per turn ใช่ไหมตัวนี้
ใช่ไม่ได้ once per turn ไอ้ once per turn one per turn จะได้ครั้งได้เกียรติได้จั่ว
อ๋อโอเค อ๋อมันยังไม่ได้ใช้ที
ยังไม่ได้ใช้เลยทีนี้
โอเค
วิชาเซียนกายวารีหวนคืน
อุ้ย
ได้ life ได้ เกียรติได้ life ได้จั่ว
เกตไร้จั่วนะ โหเกตมาโหมาโหราน เขาจะปายี่สิบที่ใส่เราแล้ว
อืมใจหนึ่งเกต
โอเค
ได้โซหนึ่ง
อ่ะไว้เต็มทีไปเลย
โอเค
สามใบแล้ว
แล้วก็ใช้ skill ทิ้งดาบญี่ปุ่น
โอเค
ทิ้งดาบญี่ปุ่น
เป็น act นะไม่ใช่ชื่อ skill นะฮะ
อ่าได้เกียรติได้จั่ว
กดได้นะครับ
อืมนี่บอกว่าดาบญี่ปุ่นไม่ซ้ำกันสามใบหรือมากกว่าจะได้คีย์บวกหนึ่ง
คีบุกหนึ่งเฮ้ยตลอดเป็น
ใช่
auto เลยเหรอ
เป็น auto เป็นตราบเท่าที่นี่เป็นคอน
อ๋อ
เออแล้วก็เป็นสองคีย์มี move ด้วย
อ๋อคำว่าตราบเท่าที่นี้เท่ากับคอน
ใช่ใช่นี่ดาบญี่ปุ่น
อุ้ย อุ้ย ชื่อไม่ซ้ำกันบวกหนึ่งคี
ใช่เพื่อไม่ซ้ำกัน
โอ้โห
เออเฮ้ยเฮ้ย
หกแล้วเจ็ด
เจ็ด เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้ว
นี่ด้วยปะไม่ไม่ซ้ำ
นี่ซ้ำซ้ำนี่
โอเค
รวมตัวเองก็เป็นแปดคี
ไม่ใช่ไม่ใช่บวกแค่คีย์เดียว
อ๋อบวกคีเดียว
บวกแค่คีย์เดียวไม่ได้บวกตามจำนวน
อ๋อโอเค
เออ
นึกว่าบวกตามจำนวนไงเก่งเกิน
โอเค อ่ามี double attack
มีเป็นแท็ก แอคแท็กแล้วบอก
attack เอาให้ให้เลย
อ่า Into the Future ครับเลสครับ
โอเคเลย
ล่ะคอคอก็คือถอดโซนหนึ่งใบนะแล้วก็ตัวหนึ่งไปของเลือกเลสนะครับ
อ่ะจบ turn เลย
จบ turn ก็
โดนเบรกเกม
โดนเบรกเกตโอเคเข้า turn ครับรอ
อืม
อืม ช้าหนึ่งรอ อืม อืม อ่ะ สลาบิเลเวอร์ครับ
โอเค
ต่อโซครับ ได้ life หนึ่งจุดสอง โอเค หัก life หนึ่งครับสวม J J Star Saber
อืม
นะครับ เอ้าแล้วตอนนั้นมันไปไหนวะ อืม ครับนี่ อืม ไป อืม อืมต้องลงที่เทคพิเศษเหรอ
นี่ต้องตี life อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ถึงจะได้ระเบิด
เออ
อืม
ระเบิดอะไรก็ได้
ระเบิด monster ครับผม
อ๋อ monster อย่างเดียวอันนี้มี move นะ
อืม อ่ะไล่ครับ
อืมยัสโซ
เลือกแจ็คหนึ่งใบนะครับเอาไม่เลือกแจ็คเลือกแจ็คใบนี้นะ
อืม
นำได้เกรดแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนำการ์ดได้เกรดนะแล้วนำหนึ่งใบจากช่อง drop มันบอกหนึ่งใบ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้หนึ่งใบเอาใบนี้
เออโอเคอันนี้โอดากอน
เดี๋ยวนะตรงนี้ก็เก่งเลยนะ ดากอน อ่ะหนึ่งใบ เข้า soul เนี่ยดากอน
อืม
อืมหลังจากนั้นกดเทคคนนี้ครับเลือกแจ็คครับ
อืม อืม
อ่า สามารถจ่ายหนึ่ง gauge
อืม
เพื่อนำหนึ่งใบจากช่อง drop เข้า soul
อืม
เอาคนนี้
โอเค
เอาคนนี้เข้า soul
อืม
แล้วก็อ่านำไปสู่เข้า soul ต่อ
โอเค
โอเค
เป็นเกต
เมื่อกี้จ่ายไปเลยเกตนี้แล้วก็คนนี้ skill ครับหยิบการ์ดเข้า soul ครับได้จั่วหนึ่ง
โอเค
โอเค หลังจากนั้นคนนี้ครับ skill ก็คือเมื่อเข้า soul สามารถหัก life หนึ่งเพื่อเอาการ์ดหนึ่งใบจากใน
อืม
soul ขึ้นมือได้
อืม
นี่ combo มันจะอย่างนี้
อื
จะขึ้นมือ
ม
อืม หลังจากนั้น เราจะ อ่ะ ทับเลย
อืม
Dragon Arm ครับ เข้า soul ตัวนี้จะได้
โอเค
double attack
อ่า double attack
อืม คนนี้ครับ จะเข้า soul วีเกอร์
อืม
ตัวนี้ถอด soul จะได้ สอง gauge
ได้สังเกต
คนนี้ครับ ตัวนี้จะตีถอด soul
อ๋อตีโซอ่ะ
โอเค แจ็คมันจะมีของเล่นแบบนี้เยอะ
อืม
โอเคครับ ตีแล้วครับ
อ่า move ครับ
อุ้ยมี move ด้วย ตัวนี้ไม่มี penetrate เนาะ
ไม่มีเลยแต่ตีถอดโซ
ก็ จะตีถอด soul เอาโอเคครับ ตีครับ
เออถอดโซ
ตีครับถอด soul
เอส
มีกัดยกเลิกไหม
ก็ไม่กันตาย
ปล่อย ลุกขึ้นมาได้ double ครับ
นะครับ
อ่า สองคลิ
ตึ๊ดตึ๊ด
สองคลิ แล้วก็ อ่า อ่า ผ่าน turn
โอเค
ครับผม
โอเค อ๋อแต่มี over turn ไม่ได้แล้ว
ใช่ มันหมดแล้วหมดมุก
อ่า ก็
แต่ว่าเรายืนหนาไว้ก่อนนะ ทดลองเปิดกลางไม่ work นะ ตายอยู่ดี <laughs> ต้องยืนกลางไว้
ชาร์จ ชาร์จไป
ชาร์จโอเค ครับ
ชาร์จแอนด์ดอ โอเค
deck นี้เริ่มก่อนมันจะมันจะทำ เอฟ ที เค ได้ไหม
เริ่มสวนไม่ได้
ไม่ได้นะ ต้องเริ่มหลังใช่ไหม
ไม่ได้ต้องเริ่มหลัง
โอเค
แล้วก็เข้าสู่ main phase เราจ่ายหนึ่ง life นำการ์ดนี้จาก drop ขึ้นมือได้
โอเค
หนึ่งใบ
การนี้เหมือนเก่านะเนี่ย
ใช่อยู่ใน เค ดี ด้วยเหมือนกัน
เค ดี
อืมใช้ความสามารถนี้ทิ้งดาบญี่ปุ่นหนึ่งใบในมือ ทิ้งดาบญี่ปุ่นหนึ่งใบในมือเปิดสาม
โอเคครับ เบอร์สาม
แล้วเอาดาบญี่ปุ่นไม่เกินสองใบ
ดาบญี่ปุ่นไม่เกินสองใบ
ได้ใบเดียว
ได้ใบเดียวด้วย
ที่เหลือลง drop
เหมือนแลกมือเลย
ใช่ อ่ะนับดาบญี่ปุ่นก่อนใน drop นะหนึ่งสองสาม
ครับ
สี่ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด เจ็ดแบบ
เจ็ดแบบ
นะเจ็ดแบบที่ไม่ซ้ำกันนะ
อุ้ย เขาจะมีตัวไหนมาหรือเปล่า
อืม ไลท์เหลือห้าใช่ไหม
ใช่
อ่านี่จ่ายหนึ่ง gauge เอาไม่ได้ต้องเอาลงมาถึงขยับก่อน อันนี้จ่ายสอง gauge หรือจ่าย gauge เดียว
โอเค
มาละนี่เป็นแปดแบบ
มาแล้วตัวใหม่
ได้โซหนึ่ง อืม แล้วก็อันนี้ buddy call
อุ้ย
อืม แล้วก็ นี่มีศูนย์คมดาบอยู่จ่ายหนึ่ง gauge
อืม
อืม แล้วก็นี้จ่าย life หนึ่ง
แต่ละหนึ่งจังหวะนั้นผมเล่นไปนี่
โอเคได้
โอเค
ได้จบไปหนึ่ง
โอเคสองคนนี้ คนนี้ได้สองเกต
อืม
จริง
อื โอเคจบยังเขา attack step นะ
เขาได้เทคเอกเนาะ
เขา attack step
โอเค
เขา attack step บอกว่า
อุ้ย
เมื่อลมจะ attack phase ของเราถ้ามีดาบญี่ปุ่นไม่ซ้อมกันใน drop สามใบหรือมากกว่าดาบญี่ปุ่นจะได้ penetrate และ double attack
โอ้โห
นี่ดาบญี่ปุ่นทุกใบ
อุ้ย
แล้วก็ถ้าเกิดมีห้าใบหรือมากกว่าดาบญี่ปุ่นทุกใบจะได้บวกห้าพันบวกสองคี
สองขี
ใช่ double attack บวกห้าพันบวกสองคี
โอ้โห สี่สี่ โอ้โห
อันนี้นี่ก็ดาบญี่ปุ่นดาบญี่ปุ่น
อุ้ยมาเป็นดาบคู่ เอาแล้วไงล่ะครับท่านผู้ชม
โอเคมันเท่าไหร่นะ defense เท่าไหร่นะ
หกพัน
โอเคหกพันครับ
หกพันห้าคริ
ห้าคี อันนี้บอกว่าเมื่อโจมตีสามารถนำเซตขึ้นมือได้
อุ้ย โอเคเดี๋ยวนะ ตีเนาะ
อืม
โอเค ตีอย่างนี้ จ่ายหนึ่ง gauge ครับ
โอเค
เลือก Neo Dragon ใน soul แล้วก็ call ทับโดยจ่าย call cost นะตัวนี้ถ้าไล่ over turn ไปแล้ว call cost ไม่มี
อ๋อ อันนี้บอกว่าอะไรนะจ่ายอ๋อ ลงทับเนอะโดยจ่ายคอคอส
ใช่ก็คือเป้าหายไป
โอเค defense เท่าไหร่
defense หกพันเหมือนเดิมแต่ว่า skill คนนี้ก็คือเมื่อเข้าสนามนะครับ
อ่า
อ่าเมื่อเข้าเมื่ออ่าโดยไม่โดยจ่าย call cost นะวางทับแล้วนำนำการ์ดชั้นแบบหนึ่งใบเข้าสู่ soul ด้วย
อืม
เดี๋ยวผมขอดูก่อนมันมีอะไรที่พอจะยืดชีวิตไปได้ <laughs> อ่ะเอาเข้าไปก่อนแล้วก็เมื่อการนี้เข้าสนามนะครับนำหนึ่งใบจาก
โอเค
drop เข้า soul มันได้ด้วย
อ๋อเลือกเหรอเลือกอะไรก็ได้ฮะโอเค
เอ้ยไม่ใช่หนึ่งใบจากใน deck ใช่หนึ่งใบจาก deck เข้าเข้า soul มันได้ด้วย
เอาใบหยิบตี
เอานี้
อ๋อ
จะรอดไหมมาติดตามชม
โอเค
โอเคครับ ชิง เป็น
อันนี้ตีไปหนึ่งครั้งนะ
หนึ่งครั้งครับ
ตีครั้งหนึ่ง สามคิ penetrate
สามขี หนึ่งสองสามแล้วก็ขอโซไป
อืม
พิง
เออ
หกพัน
อืม ห้าคิ penetrate หก
เมื่อกี้เมื่อกี้สลับกันตีไหม
ตีหกพัน ใช่ใช่สลับกันตี
อ่ะสลับกันตีอันนี้เหลืออีกทีหนึ่ง
ได้ใหญ่ที
อ่า เคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์
อืม
เคาน์เตอร์จาก จากคนนี้ สามารถ call Neo Dragon จากบนมือได้
อืม
โดยจาก call cost คนนี้ครับ
โอเค
เป็นตัวใหม่นะอ่าวางทับแล้วก็จ่ายสอง gauge เข้าสนาม
อ่า
skill ก็คือเมื่อเข้าสนามจากความสามารถนะครับ
มีบึ้มไหมไม่มีบึ้มใช่ไหมโอเค
ไม่มีบึ้ม
โอเค
ก็คือเปิดตกใจ
อ๋อ
<laughs> เปิดสี่ใบ
เออ
นะครับนำหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเข้า soul
อ่า
อุ๊ย
ไม่ต้องไม่ต้องบอกใช่ไหมโอเค
ไม่ต้องบอกแต่ว่า
อ๋อได้สามใบเลยใช่ไหมไม่เกินหนึ่งใบไหม
ใช่ ใช่อามันนำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบคือสี่เข้าได้ถ้าเกิดไม่อยากได้
อ๋อ
แต่ตอนนี้จะจะม่องแล้วจะม่องแล้วแล้วก็เข้า
เอาเข้ามือก่อน
soul ไป
โอเค เอา Lost World เข้าโซนไปเลย
รอดมาก็ไม่ไม่ช่วยแล้วจะรอดไหมนี่
โอเค อันนี้นั่นไปแล้ว
นั่นไปแล้วนะโอเค
defense เท่าไหร่
defense หกพันเท่าเดิม
หกพันเท่าเดิมนะ
ไม่มีบวก def
โอเค อันนี้บวกห้าพันเป็นเก้าพันตีเก้าพันอันนี้บอกว่าสามคีอันนี้บอกว่าเมื่อโจมตีเลือก
แต่กี่คิ
item ดาบญี่ปุ่นใน drop เราสามารถจ่าย life หนึ่งหน่วยและจ่าย item นั้นโดยจ่าย equip cost
เดี๋ยวนะ
จ่าย life หนึ่งหน่วยแล้วใส่ item
เอาแล้วครับความโรคจิตนี่มันอะไรกัน เมื่อตีเนาะเมื่อตีใช่ไหม
ใช่ใช่เมื่อตี
อ่ะสั่งตีมาสั่งตี
เอส
อันนี้พันกี่อันนี้กี่ทีกี่คี
สามคี
สามคีเหรอ สามคีเลยวุ้ย สามคีเดี๋ยวนะ อื้อหือรุนแรง สามคี มันก็ต้องรับนะเอาไปถอดโซ่ถอดโซ่ รับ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 อื้อหือรุนแรง อืม
อืม
อ่าแล้วก็ผมใช้เคาน์เตอร์ของมัน
อืม
เคาน์เตอร์ของมันก็คือ อ่าตัวนี้ จะได้ counter attack
โอ้ counter attack
ใช่
อ๋อเออ
ตีครับ แต่ผมรับ penetrate ตึงตึงตึง
โอเคอันนี้ยังไม่ได้ double attack
โอเค
จะมี double
มีอีกทีหนึ่งไอ
ไม่ใช่คนละใบนั่นไปแล้วนี่ใบใหม่
อ๋อนี่ใบใหม่ก็คือยังไม่ได้ใช้
ยังไม่ได้ใช้เลย
โอเค
อ่าอันนี้
เออห้าคิ
สี่คิ
สี่คิ โอ้โหไอ้กระชิ อ่ะลดความเสียหายสองหน่วย เอาสองหน่วยเข้าสองหน่วยพอ
โอเค
ตึกตึกแล้วก็โซกาด จะรอด
คิสามคิ
อืมก็ไม่รอดไงเข้ามา
สามคิ
เออ เรียบร้อยแต่
ยังไม่พอ
เฮ้ยยัง
ไปต้นเฟสแล้วนี่
ลูกหมด
แล้วก็จะบล็อกอีกรอบหนึ่ง
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับโอเคจบเกมแรกรอดูเกมถัดไป โอเคกลับมาเกมที่สองหลังจากที่โดนตีกระหน่ำ ผมแพ้ ผมให้เขาเริ่มกันเริ่มมาซะ
โอเค
เริ่มมาซะเด็กนี้เรียกว่า
ตอนนี้เขาไม่โดน overturn ตาย
ใช่อย่างน้อยก็ไม่โดน overturn
เออ
แต่ได้ตั้งบอร์ดก่อน
โอเคดอ
เชื่อกัน เห็นไหมเด็ก
อืม
คิดว่าเด็ก อ่อนที่ไหนได้เห็นไหมบอกแล้วมันอยู่ที่คนจัด
ชาร์จแอนด์ดอ อืม อันนี้เลย โกเลียว
โกเรียว
เปิดสามทำอะไรไหม
ไม่ทำเนี่ยเนี่ยเนี่ยมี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 ตกใจ
เอ เอา อันนี้แล้วกัน
กาสามัญสุดๆ
อืม
เอาใบหนึ่งขึ้นนะไม่ต้องโชว์
อืมอันนี้ขึ้น แล้วก็ ไม่ได้ ต้องเอาไปนี้ขึ้น
อ่าโอเค
ไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่โชว์อยู่แล้วสลับมือไปแล้ว
โอเคโอเค
อืม อืม
อืมโอ้
แต่สองเกต
ชิง
ได้โซนหนึ่ง ทิ้งดาบญี่ปุ่น
โอเค
ได้เกตได้จั่ว
ได้ชาร์จอยู่
อ่าอันนี้ ยักษ์หลบซ่อน
นี่โอเคทอโซ่นะ
ถอดโซ ได้ หนึ่งเกตจั่วสอง
หนึ่งเกตจะสองเก่งกว่าบิลิเวอร์อีกอะ <laughs> อ๋อแต่บิลิเวอร์ได้ไลน์หนึ่ง
อ่า
โอ้โห
อ๋อ โอเค นี้จ่ายหนึ่งไลท์
อือหือ
นี้จ่ายหนึ่ง gauge
ดอ
เอาไอ้นั่นถูกเข้าสู่ soul ตามนี้
โอไซ
โอเคตี
สามทีโปโป
สามทีอันนี้บอสโจมตีเอาเซตใน drop ขึ้นมือ
โอเค
อืม
โอเค
จบ turn
เข้า turn draw แต่ฉันจะรอดยังไงท่านรอ โอ้โหเละเทะ
มีดาบญี่ปุ่นนับก่อนหนึ่งสองสาม สี่ ห้ามีห้าแบบ skill ก็เกิดแล้วห้าแบบ
ลงวันนี้ อ่ะ ลงทับแต่ตรงเกตตัวนี้ไม่ได้เทคเพราะว่ามันต้องมาจากความสามารถนะอันนี้ลงแบบธรรมดา
อืม อืม
ก็แค่ลงทับเท่านั้นแล้วแต่มันมี skill ในการเคาน์เตอร์ถอด soul ได้เพื่อได้เทคนะ
โอเคอันนี้จะได้จั่วอยู่แล้ว
จะได้จั่วใช่
ใช่ใช่
มันจะเห็น
นี่เอาเข้า soul
อืม
จ่ายสอง gauge เลยใช่ไหม
ใช่แพงอ่ะผมดีลิเวอร์
อืม
ได้ life สองจั่วหน่อย โอ้ เดี๋ยวฉันจะเล่นยังไงกันดี อืม อืม อืมจนสุด อืม ครับผม สองเกตหนึ่ง โอ้ แกก็ไม่สามารถ
มันจะ deliver ได้ life ใช่ไหมได้ life กับจั่ว
ใช่ ได้ life สองจั่ว
อ๋อจะไม่ได้ gauge
ไม่ได้เกต
อันนี้ไม่ได้ life
เหมือนเกตจะดีกว่า <laughs> เออ โอเคมันไม่มีอะไรทำได้แล้ว
โอเค move
มูฟมา
move ได้
เคาะไป
เอออัน
มีทีเดียว
โอเคบอกว่าอันนี้เมื่อถูกทำลายสำเร็จถ้าสวม item อยู่จะได้ gauge ได้ life
โอ้โหเก่งเกิน
นี่
ผ่าน turn
อ่า นี่นะใบไม่ซ้ำเอาไว้ข้างล่างนะมีห้าใบนะ
โอเค
เอา turn เอา turn stand and draw
มาเลย อืม
Charge and draw อ่านี้
อืม
วิชาเซียนกายวาลีหงคืนทำลาย monster หนึ่งใบในสนามเรา เพื่อได้ gauge แล้วได้ life ได้จั่ว
ได้เกียรติไรจั่วเหรอ
อ่า
อ้าวผมตัดเวท
เออเออตัดเวทนะอ่าแล้วนี่ถูกทำลายนะถูกทำลายสำเร็จ
ถูกทำลาย อ่าก็มีเทคติด
ก็จะได้ gauge ได้ life
อ่า
ได้ gauge ได้ life
คือตัดเวทไปยังไงก็ต้องจ่ายคอร์สนะนะ
ใจคอสเออ เสียงของดาบ
โอเค
แล้วก็เสียงของดาบทิ้ง ทิ้งดาบญี่ปุ่นหนึ่งใบในมือ
โอเค
ทิ้งดาบญี่ปุ่น อืมทิ้งดาบญี่ปุ่น
โอเค
อ๋อเออเนอะคือ ลืมจ่ายไลน์ให้ขึ้นมาได้ไม่เป็นไร
อ๋อ โอเค
ได้เปิดสามใบเอา ดาบญี่ปุ่นขึ้นมือ
โอเค
นี่ลงดอก
โอเค
ไปสองใบ
ครับผม
อืมนี้จ่ายเกียรติเดียว
อุ้ย ตัวเล่นอีกแล้ว
ใช่ ได้โซหนึ่ง
ทรงพลัง
อืม อืม
อืม อุ้ย ภาพเหมือนเมื่อกี้เลย
เข้าสู่ Attack Step
โอเค ไม่ทำอะไร
มีเกินห้าใบบวกห้าพันบวกสองคิ
โอเค แค่นี้ก็ตายแล้วเนี่ย
นี่หกพันห้าคิ
ตายหนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้ได้เซตขึ้นมา
โอเค
double attack
ตาย คือจั่วมือแรกมา ไม่มีการ์ดที่จะทำให้มี drop ได้เลย มีใบนี้ แต่ไม่มี Dragon Arm บนมือ นี่ มีใบนี้นะ
อืม
ได้ได้นี้มาสองใบ ได้นี้มา
อ่า
ได้นี่ ได้นี่มาใช่
อันนี้ของกัน
มันคือไม่มี ไม่มี Dragon Arm ที่ทำให้ได้
อ๋อเอาแล้วเมื่อกี้นี้ไม่น่าลงไม่เก็บไว้ใช้รอยที่ดีกว่า
ได้ ผมวัดดวงกับไอ้นั่นไง ผมวัดดวงกับเผื่อถ้าผมตัดเวทพี่ไปอ่ะ แล้วเกิดพี่เล่น combo ต่อไม่ได้อ่ะ มันก็พอจะคุ้มค่าแต่พอผมคิดแล้วว่าถ้าเกิดสมมติ
อ๋อ
combo พี่ติดอ่ะ ยังไงลดไปสองหน่วยก็ไม่รอด
ไม่ใช่ไม่ใช่รอยที่ห้ามลงสามอ่ะ
อ๋อ ผมคิดว่าพี่ไม่ลงสามอยู่แล้วไง
ไม่ลงสามอยู่แล้วใช่ไหม
คิดว่าไม่ลงสามแน่ เพราะเห็นเกมแรกเมื่อกี้เป็นตัวอย่าง
อ๋อ
โอเค มานี่กัน ใครชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ วี จี Card Shop และ Acapital ด้วยครับผม
อ่า
สวัสดีครับ deck นี้ deck นี้ อ่า deck นี้ใช้ชุดเยอะไหม ใช้ของเยอะไหม
ใช้หลักๆคือต้องไปหาไอเนี่ยให้ได้
อ่า
ใช้ ดี บี ที ศูนย์สอง
ดี บี ที ศูนย์สอง มีขายไหม
ใช่
ตอนนี้มีขายอยู่ไหม
มันมีเป็นมันแยกดาบญี่ปุ่นไงแต่มันเป็นได้อย่างละสองใบเออก็ครบแล้วอ่ะก็ที่เหลือก็คือก็คือหานี่
อ๋อ อ๋อ โอเค
ในเว็บอะลงลงชุดดาบญี่ปุ่นอยู่ก็แทบจะแทบจะได้
จัดเล่นได้
เออได้ได้นะนะร้อนนี่มาบวกนี่ก็ครบแล้ว
อันนี้คือ ศูนย์สาม เอส ยู บีศูนย์สาม
ใช่ ที่เหลือที่หาคือของของรันเกมอ่ะ
โอเค
เออของรันจั่วรันทิ้งอะไรเงี้ย
ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่อยากเห็น decklist ไปดู วี จี Card Shop ได้นะครับอาจจะมี combo คลิระเบิดนะ
ครับ น่ามี
มีแน่นอน
มีแน่นอน
อ่ะ
มีแน่นอนรอตัด
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอเค ประมาณนี้กัน สวัสดีครับ
ครับ